รายงานผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ชั้นอนุบาลปีที่3/2ห้องคุณครูเอ kanjana จันท่า ขั้นตอนการดำเนินงานมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. วันจันทร์ที่ 4 มกราคม พศ 2564 ประกาศปิดสถานศึกษาด้วยเหตุพิเศษตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 31 มกราคม พศ 2564 2. ในวันที่ 4 มกราคม ว่าที่ร้อยตรีไคทองสิงห์คำมาเป็นประธานดำเนินการประชุมออนไลน์ข้าราชการครู เพื่อเตรียมความพร้อมการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ 3. คุณครูแจกการบ้านแบบฝึกหัดโดยผู้ปกครองมารับที่โรงเรียน และใช้มาตรการของสาธารณสุขคือ ผู้ปกครองต้องสวมหน้ากากอนามัย วัดอุณหภูมิร่างกาย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือแอลกอฮอล์ เว้นระยะห่างในการรับการบ้าน คุณครูได้มีการชี้แจงการทำการบ้าน และการเรียนออนไลน์ให้กับผู้ปกครองทุกท่าน 4. ช่องทางการเรียนออนไลน์ของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่3/2 Line DLTV YouTube 5. แนวทางปฏิบัติของผู้ปกครองชั้นอนุบาล 3/2 1. ติดต่อสื่อสารกับครูประจำชั้น 2. จัดเตรียมอุปกรณ์และสถานที่สำหรับการเรียนออนไลน์ 3. กำกับดูแลติดตามนักเรียนให้เข้าเรียนออนไลน์จากสื่อที่คุณครูกำหนด 4. เช็คชื่อออนไลน์ให้นักเรียนทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 5. ส่งภาพนักเรียนกำลังเรียน DLTV ทุกวัน 6. ส่งภาพแบบฝึกหัดที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกวัน 7. ส่งคลิปวิดีโอการอ่านหนังสือที่คุณครูกำหนดในแต่ละวันทุกวัน 6. หัวข้อในการเรียนรู้ผ่าน DLTV ช่วงสัปดาห์ที่ 1 วันที่ 4 ถึง 8 มกราคม พศ 2564 หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เรื่องวันชาติ ช่วงสัปดาห์ที่ 2 วันที่ 11 ถึง 15 มกราคม พศ 2564 หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ในการเรียน DLTV นักเรียนจะเรียนผ่านกิจกรรมหลัก 4 กิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ 2. กิจกรรมเสริมประสบการณ์ 3. กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ 4. กิจกรรมเสรีเล่นตามมุม 7. เรียนรู้ผ่านแบบฝึกหัดที่คุณครูมอบให้ วิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ วิชาภาษาอังกฤษ และนี่เป็นภาพที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดของแต่ละวิชา แล้วก็แต่ละวันนะคะ ส่งเข้ามานะคะ ในไลน์กลุ่มผู้ปกครอง โดยผู้ปกครองจะเป็นคนถ่ายให้นักเรียนนะคะ แต่ละวิชาคุณครูจะกำหนดไว้ 8. คลิปวิดีโอการอ่านหนังสือของนักเรียนนะคะ
ภาษาอังกฤษ
9. นักเรียนเรียนผ่าน YouTube 1. คลิปวิดีโอที่คุณครูทำขึ้นเอง 2. คลิปวิดีโอที่บุคคลอื่นทำขึ้นมา คุณครูจะแชร์คลิปวิดีโอจาก YouTube นะคะ ลงในไลน์กลุ่มผู้ปกครองทุกวัน ขอจบการรายงานผลการเรียนออนไลน์ของนักเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ